คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าระยะหลังๆเนี่ย Gemini ดูจะมีความคล้ายกับ ChatGPT มากขึ้นนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะจดจำบริบทลักษณะเฉพาะของเราได้เพิ่มมากขึ้น แต่คุณผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าไม่อยากเปิดใช้นะครับ ซึ่งก็มีวิธีการปิดด้วยนะครับ หรือตลอดจนการรีเซ็ตบริบทนะครับ เราใช้กันไปนานๆ เราก็อาจจะอยากรีเซ็ตบริบทที่ Gemini ได้เก็บข้อมูลของเราไว้ เราก็สามารถที่จะรีเซ็ตได้นะครับ วิธีการทำอย่างไรมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้คุณผู้ชมเปิด Gemini ขึ้นมานะครับ gemini.google.com ครับ
Gemini Google Google Gemini document.
ขอความช่วยเหลือ
Main landmark.
เมื่อเราเปิด Gemini ขึ้นมานะครับ เราก็จะอยู่ในช่องป้อนพร้อมให้กด Insert Space Bar เพื่อเป็น Browse Mode แล้วกด Ctrl Home ครับ
Out of edit button collapse.
หลังจากนั้นให้กดปุ่มแท็บ
Main landmark.
เมนูหลัก
Button.
เมนูหลัก Button
ขยายเมนู
ให้กด Enter ระบบก็จะบอกว่าขยายเมนู ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกด Enter แล้วระบบบอกว่า
ยุบเมนู
ยุบเมนูนะครับ ให้กดอีกครั้งครับ
ขยายเมนู
ก็จะเป็นการปิดเมนูนะครับ ให้พับลงมาก็เหมือนกับการเก็บร่มนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มแท็บนะครับ
Settings help menu button collapsed submenu.
มายังปุ่ม Setting กด Enter ครับ
กิจกรรม 1
Of 12.
ก็จะเจอกิจกรรม
บริบทส่วนบุคคล 2
Of 12.
นะครับ แล้วก็บริบทส่วนบุคคล วันนี้เราจะมาโฟกัสอยู่ที่บริบทส่วนบุคคล
บริบทส่วนบุคคล
Menu item focus 2 of 12.
ก็กด Enter ที่บริบทส่วนบุคคลเลยนะครับ
Main landmark now.
บริบทส่วนบุคคล
Heading level 1.
หลังจากนั้นเรากด Ctrl Home แล้วก็กด
Button.
H ฮ่องกงมาสำรวจครับ
Main landmark.
บริบทส่วนบุคคล
Heading level 1.
บริบทส่วนบุคคล แล้วก็ลองเลื่อนลูกศรลงดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
Gemini.
มอบประสบการณ์การใช้งานที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณโดยใช้แชทที่ผ่านมา นอกจากนี้คุณยังสั่ง
Gemini.
ให้ปรับแต่งคำตอบได้ด้วย
Link.
ดูข้อมูลเพิ่มเติม
Heading level 2.
แชทที่ผ่านมาของคุณกับ
Gemini. Switch on.
เปิดหรือปิดใช้การใช้บริบท
Gemini.
ส่วนตัวของคุณ
เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น switch on ถ้าเป็น switch on นั่นหมายความว่าเปิดอยู่นะครับ ผมจะลองกด Space Bar ให้เป็น off
Off, off.
เนี่ยนะครับ ก็ปิดนะครับ
Gemini.
เรียนรู้จากแชทของคุณเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวคุณ
Switch on.
ผมก็จะเปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ
Gemini.
จะพร้อมใช้งานในฟีเจอร์
Live.
เร็วๆนี้
Gemini.
ก็มีคำอธิบายว่าจะพร้อมใช้งานในฟีเจอร์ Live เร็วๆนี้นะครับ นั่นหมายความว่า Gemini ก็จะทำแบบเดียวกันกับ ChatGPT ได้มากขึ้น ก็คือจดจำบริบทของเราได้มากขึ้น เขาเคยทักทายเรายังไง ในโหมดไลฟ์ก็จะทำได้แบบนั้น ก็เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับ
Link.
ก็จะมีอยู่ 2 ปุ่ม
ลบทั้ง
ปุ่ม
Heading switch on.
บริบทแชทแล้วก็อีกอันนึงก็คือปุ่ม
เปิดหรือปิดใช้ฟีเจอร์ข้อมูลที่บันทึกไว้
Switch on.
ฟีเจอร์ข้อมูลที่บันทึกไว้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ prompt เพิ่มเติมให้กับเขาได้นะครับ ตรงนี้ Quick Guide IT ก็จะแนะนำวิธีการเปิดกับปิดก่อนนะครับ ส่วนวิธีการกำหนดค่าอื่น
ดูข้อมูลเพิ่มเพิ่ม
Button.
ๆ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะลองใช้ปุ่มแท็บนะครับ หรือการเลื่อนลูกศรเพื่อสำรวจปุ่มต่างๆ
ลบทั้งหมด
Button.
เพิ่มลบทั้งหมดก็คือเราสามารถที่จะกำหนดบริบทเฉพาะเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับ นอกเหนือจากการที่เขาทำการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ และนี่ก็คือการตั้งค่า เปิดปิดบริบทส่วนบุคคลนะครับ เพื่อการใช้งาน Gemini ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของเรามากขึ้นครับและนี่ก็คือเทคนิคการใช้งาน Gemini ซึ่ง Quick Guide IT นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ